บวงสรวงนางไหคำเหมือนกันฉลองครบ10
อ๋อ
ล้านวิว
เคยมีไหม
เท้าที่ร้องเพลงเท้าพังคีไงน้องอ่ะน้องลุงลุงนครพนมไง
อ๋อ
ติ๊กชิโร่ก็มา
อ๋อ
เจนนี่ก็มาเจนนี่เทียนโพสวรรณอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นที่สถิตของนางไหคำ
ครับ FC ทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพากัน ไปเลาะเบิ่ง เกาะไปเที่ยวเกาะ <laughs> เกาะดอนสวรรค์ครับทุกคน เดี๋ยวบรรยากาศเฮาบ่เคยลงไปเนาะ นี่ครับนี่เรือเป็นของ ชาวจังหวัดสกลนครนะครับที่สินำทีมนักท่องเที่ยวที่ต้องการลงไปเยี่ยมชมทะเลสาบหนองหานหรือว่า ตำนานหนองหานผาแดงนางไอ่นะครับทุกคน โอ้เจ้าไปไสนี่
ไปดอนค่ะ
เจ้าก็ไปดอนเนาะ
ไปทำความสะอาดค่ะ
โอ้ สวัสดีครับไปเที่ยวบ่
ค่ะ
อ๋อมาจากไสครับนี่
ชลบุรีค่ะ
คนไสเกาะ
ชลบุรี
อ๋อมาจากชลบุรีโอ้ตั้งใจมาเที่ยวเลยวะ
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่คนสกลนครบ่
ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาจากชลบุรีนะครับผม
ได้ได้ค่ะพี่
โอ้แสดงว่าค่าเรือเนี่ย
คนละ 100 5 คนขึ้นไป
คือ 5 คนไปคนละ100 อ๋อ
แต่ถ้ามาไม่ถึง5 คนสตาร์ท500
อ๋อ
7 กิโล
7 กิโลไปกลับบ่
แม่นค่ะเอ้ยไปกลับ14 กิโล
อ๋อ
ไป7มา7ไงคะ
เท่าเดียวเบื้องระยะสั้นๆเนี่ย7 กิโลพุ่นเนาะ โอ้ไปกลับ14แล้วมีอย่างที่สถานที่สำคัญ
อ๋อตรงที่เราจะไปเนี่ยมันก็คือแบบว่ามันจะมีคล้ายๆว่า105
อยู่ตรงดอน
ไร่บนเกาะนั้นน่ะก็จะมีโบสถ์มีพระเก่าแก่
อ๋อ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พระนาคปกนางไหคำนางตะเคียนปู่สุวรรณคราช
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะมีที่ไหว้หลายจุด
โอเคครับผม105 ไร่เนาะ
ครั้งที่สามนี่บวงสรวงนางไหคำเหมือนกันฉลองครบ10
อ๋อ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 ก๊อตจิรพัฒน์
ล้านวิว แม่
แต่พวกนักร้องคนอื่นเนี่ยที่ว่าดังๆเคยมีไหม
เท้าที่ร้องเพลงเท้าพังคีไงน้องน้องลุงนครพนมไง
อ๋อก็มาในนี้คือกัน
แม่นแล้วก็เนี่ยนะแล้วก็มีหลายคนอยู่ติ๊กชิโร่ก็มา
อ๋อ
แล้วก็น้องของติ๊กเจษฎาแล้วก็มาแจ็คซื่ออย่าง
<laughs> แสดงว่า
ดารามาเยอะค่ะ
เออดาราเริ่มมาหลาย
วันนั้นมาเต็มลำเลยน้องเจนนี่ก็มาเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณอ่ะ
อ๋อ อ๋อเจนี่พล
มากับตอนที่ยังไม่เลิกกับแฟนอ่ะมากับแฟนกับลูก
ครับครับ
ตอนที่แบบ เพื่อนแบบว่ายังมาขอพรว่ากับนางขับว่าอยากขอขายที่ได้
อ๋อเออ
ก็แล้วพี่ก็ลองขอเอาเผื่อเพื่อน ทีนี้พอประมาณไม่ถึง2 อาทิตย์เรากลับมาเอานางรำมาด้วย
ครับ ครับ ครับ
แกว่าพี่จำผมได้ไหมผมบนบานขายที่ได้
อ๋อ
แล้ว ได้16 ล้าน
เออเออเออ
เพิ่นก็เอานางรำมารำแก
อ๋อ
ขอพรได้หลายคนอยู่ค่ะที่หนูสัมผัสตรงนี้คือแบบ
ครับครับ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นจะขอพรได้สำเร็จหมด
อ่าครับผม
แต่น้องก๊อตนี่อันดับหนึ่งเลยเพราะว่าน้องก๊อตเป็นคนค้นพบ
อืม
ว่าจุดนั้นคือเป็นที่สถิตของนางไหคำ
อ๋อ
ที่เราไปขอพรแล้วได้สำเร็จผล
บ่ อ๋ออันนี้คือ หลวงปู่ศิลาเว้ามาเนาะ
แม่
ว่าเป็นจุดนั้นคือที่สถิตของ
ทั้งที่หลวงปู่ศิลาไม่เคยมาที่นี่
อ่าแต่เฮากับบ่มีว่าสัญลักษณ์หรือว่าบ่มี
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นนางไอคำนี่บ่มีเนาะแต่ว่าหลวงปู่ศิลาแกบอกว่าจุดนี้เนาะ
ใช่ ไม่คือน้องก๊อตมาสัมผัสเองแต่หลวงปู่
อ่าสัมผัสเองว่าอืม
ว่าให้มาขอพรกับนางไหคำที่หนองหานแต่ว่า
อ่า ครับครับ
น้องก๊อตก็มาถามว่า พี่อันมีศาลนางไหคำบอหนูก็เลยบอกไม่มีศาลนางไหคำมีแต่แม่ตะเคียน
อ๋อครับ อืม
แต่ถ้าถามว่าตำนานผาแดงนางไหคือที่นี่
อ๋อ โอเคครับ
น้องก๊อตจะกระหาเองแต่ก่อนมันเป็นข้างหลังโบสถ์นะมันได้พี่เห็นไหมมองไปจะมีศาลหลังโบสถ์อ่ะ
อ๋อเออ ครับ อ๋อ
เมื่อก่อนมันจะเป็นป่ารกร้าง
ครับครับครับ
พอน้องก๊อตมาสับมาค้นพบมาอะไรก็เลยแบบพวกหนูก็เลยพากันตั
อ๋อ ก็เลยพัฒนา
ตัดหญ้าตัดต้นไม้ ให้มันแปลนอ่ะนะ
ครับครับครับอ๋อ นี่ครับ
ตรงนี้ค่ะพระนาคปก
อ๋อพระนาคปก
ที่หลวงปู่ศิลากับของคณะอาจารย์โอเล่
อืม อืม
เดอะโกสซีเกตนะคะ
อ๋อ
แล้วก็น้องก๊อตจิรพัฒน์
ครับครับครับ
พากันมาร่วมสร้าง
แต่ก่อนผมมีเนาะ
ก็มีอ่ะ
อ๋อ
ค่ะหลวงปู่ศิลาตั้งให้ชื่อสวรรคโลก
อ๋อครับครับพระนาค
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ปกสวรรคโลก
ปู่สวนนคราช
อืม เป็นจุดเป็นจุดอยู่นะครับเนาะอ๋อ อ๋อเกาะนี่คือมันดีตรงที่ว่า นักท่องเที่ยวมาได้คือมันมีจุดขึ้นเรือเนาะจุดพักเรือ
ใช่ค่ะก็จะทำท่าเรือไปให้
อ่าครับ
แล้วก็เป็นทางเดินรอบเกาะ
อืม
ประมาณเกือบ2 กิโลเดินได้ค่ะ
อ๋อครับผมครับผม
ไม่ต้องกลัวหลง
โอเคครับผม
ห้องน้ำก็อยู่ด้านหลัง
โอเคครับ
หลังตึก
อันนี้คือตำนานและความเป็นมานะครับ ทุกคนเจ้าของสถานที่ที่เพิ่นอยู่แถวนี้เพิ่นแนะนำเราเนาะคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ทุกคน
ไปกันตีข้องตีกอง
นี่ครับทุกคนฮอดแล้วนะครับ เกาะดอนสวรรค์นะครับ เกาะที่อยู่กลาง หนองหานของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนะครับ ผม โอ้บรรยากาศสวยงามดีครับ ทุกคน มีป่าไม้ต้นใหญ่ต้นน้อยบอกว่าจะเป็นกกยางกกยางนะครับ ทุกคนแต่ ได้ยินเขาเจ้าว่ามีฮอตต้นตะเคียนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็สิพา มาแวะชมมาแวะเบิ่งนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆก่อนเที่ยงนะครับ กับผู้โดยสาร4 คน 5 คนนะครับ ผู้โดยสารที่เดินทางมาจากชลบุรีก็มีนะครับ ทุกคน แอนแอนแอนฮอดแล้วนะครับท่าเทียบเรือ เกาะดอนสวรรค์นะครับ โอ้ยอ่ะ
เพื่อกำลังมือได้ มัดเชือกไปเลยตีข้องตีกล่องไปเด้อพี่
โอ้ครับผม เฮาขึ้นมาเพิ่นว่า ให้พากันตีข้องตีกลอง ปังๆเฮงๆ มื้อนี้วันที่ 16 มีนาคมพอดีครับทุกคน โอ้ มันๆ บรรยากาศร่มรื่น ลมพัดเย็นสบายนะครับ เฮามานะครับหนองหาน คลื่นหนองหานจนปานคลื่นทะเลนะครับทุกคน โอ้ อ๋อ มาจุดนี้เพิ่นกะมีบริการพวกดอกไม้ธูปเทียนที่เราจะไปบูชา
ถ้าเราเสร็จก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร
ต้องก็รอกลับพร้อมกัน
กลับพร้อมพี่เขา ขอบคุณค่ะ ไหว้พระในโบสถ์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก็ไหว้ก่อนเลย
ไหว้ก่อนจะอันนั้นเนาะ โอเคครับ สาธุ
เอาสามพวงเหรอ
สองพวงนะ สองพวง
สองพวงเท่าไหร่
70 บาท
เออ
สองพวง 70
นี่ครับทุกคน ตอนนี้เฮากะสิมาไหว้พระพุทธรูปที่ประจำอยู่ในวิหารนะครับเนาะ วิหารนี่บ่มีพระ บ่มียาคูนะครับ แต่ถ้ามีพระมียาคูเพิ่นสิเอิ้นว่าโบสถ์นะครับเนาะ แต่อันนี้คือเพิ่นเอิ้นว่าวิหาร คือบ่มีพระสงฆ์มาจำอยู่นะครับเนาะ ครับทุกคนครับ ตอนนี้เฮากะได้ลงเรือแล้วกะได้ขึ้นมาจุดที่เอิ้นชื่อว่าเกาะดอนสวรรค์นะครับผม หรือว่าดอนสวรรค์ ภาษาพี่น้องชาวสกลได้เอิ้นได้ใช้เรียกนามนะครับเนาะ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มา ตั้งแต่ตำนานของท้าวผาแดงนางไอ่นะครับทุกคน เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะครับทุกคน ดอนนี้เห็นเพิ่นว่ามีระยะความกว้างประมาณ 400 ไร่นะครับทุกคน เป็นบรรยากาศที่เย็นสบายนะครับ เงียบสงบนะครับทุกคน อันนี้เฮามาอยู่ในบรรยากาศช่วงประมาณ 9 โมง 10 โมงนะครับทุกคน ก็มีนักท่องเที่ยวก็ประปรายนะครับ ช่วงนี้ที่มาต่างฝ่ายก็มาขอพรขอหยัง หรือว่ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในดอนสวรรค์นี้นะครับ ฟังเสียงนกเสียงกานะครับทุกคน นี่ครับ เฮามาจุดนี้ก็อันดับแรกเฮาก็ต้องนำพวงมาลัยหรือว่าดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ทุกคน ขึ้นมากราบมาไหว้เนาะ อันนี้คือวิหารนะครับทุกคน บ่แม่นโบสถ์ เป็นวิหารที่ตั้งประจำอยู่ในดอนสวรรค์จุดนี้นะครับ แต่ก่อนฮ้างนะครับทุกคน แต่ทุกมื้อนี้ก็มีการพัฒนา ถือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามานะครับ โอ้บรรยากาศเงียบสงบลมเย็นสบาย เป็นเทื่อแรกนะครับ ที่ได้ขึ้นมาแล้วก็ชมบรรยากาศแบบ เต็มที่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไหว้พระพุทธรูปอยู่ในวิหารเสร็จเราสิพาทุกคนเลาะบรรยากาศเพราะว่ามีจุดที่สำคัญหลายๆจุดนะครับทุกคน เป็นพระนาคปกสวรรคโลกนะครับของหลวงปู่ศิลา ที่ได้นำมา ประดิษฐานไว้ณที่ดอนสวรรค์ ที่ตั้งอยู่กลางลุ่มน้ำทะเลสาบหนองหานนะครับทุกคน จุดแรกนะครับเนาะก็เป็นวิหารนะครับที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานไว้ข้างในแล้วก็ จุดที่สองที่เรามาก็คือ พระนาคปกสวรรคโลกนะครับเนาะ ของหลวงปู่ศิลานะครับทุกคน นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำอยู่ในเกาะดอนสวรรค์นะครับทุกคน ครับเป็นธาตุว่าง่ายๆคือภาษาบ้านเฮาธาตุไว้กระดูกนะครับเนาะของสหาย พญาอังคี กระดูกเพิ่นเสียไว้นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ เงียบสงบดีครับ ได้ยินแต่เสียงลมพัดใบไม้เนาะ แสดงว่าในเกาะแห่งนี้นะครับ บรรยากาศนี่สิมีลมอยู่ตลอดนะครับ บอกว่าสิเป็นยามฮ้อนส่ำใด ถ้าเราเข้ามายามฮ้อนนี่ก็คิดว่า บ่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับอากาศฮ้อนนะครับ เพราะว่าลมพัด นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับทุกคน ครับผมนี่คือนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมา เที่ยวชมบรรยากาศในเกาะดอนสวรรค์นะครับ มาจากไสนอครับ โอ้ไทยสกลเฮานี่เนาะ อ๋อต้นยางนา โอ้แสดงว่าต้นยางหลายนะครับ แถวนี้ เออ เป็นต้นยางที่ ใหญ่นะครับ เพราะว่าอยู่จุดนี้คือบ่มีไผที่สามารถ เข้ามาตัดหรือว่าทำลายได้นะครับเนาะ โอ้นี่ศาลาวัดเก่าแก่ จนพังละ ทางไปนี่บ่ครับ โอ้ไปฮอดไซนี่ ไปเรื่อยๆเนาะ
พื้นที่ทั้งหมด77,016 ไร่นะครับเด้อ
70,000ทั้งเบิด
77,016 ไร่
ของหนองหานนี่ฮะ
ดอนสวรรค์นี่105 ไร่
โอ้ดอนสวรรค์105ไร่
ความลึกของน้ำ3 เมตรถึง8 เมตร
โอ้ครับครับครับ
เกาะเล็กเกาะน้อยรวมทั้งเกาะดอนสวรรค์ประมาณ22 เกาะ
22เกาะ
ยังไม่จมลง
อ๋อยังบ่จม
เป็นเมืองขอมเก่าเมืองนางไอ ว่านางไอเป็นธิดาขอม
โอ้ครับครับครับ
จำไม่ผิดผมดูตำรามันเป็นเมืองสีตานคร
อ๋อ
เมืองขอมเก่า
จุดดอนสวรรค์นี้แม่นบ่ครับ
มันเกาะนี้ก็เป็นเกาะแม่ไม้เก่าด้านหน้าจะเป็นวัด
โอ้
เป็นวัดเก่าแล้วก็โบสถ์นี่บูรณะใหม่ได้30 กว่าปีแล้ว
ครับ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 
แต่เมืองอันนี้เป็นที่เขาเรียกว่าแต่ก่อนเป็นเมืองแม่ไม้
เมืองแม่ไม้
ครับและด้านหน้าจะเป็นวัดคล้ายๆหมู่บ้านสวัสดิ์นี่แหละ
แต่ตำนานเดียวกันกับไอ้ที่ว่า เมืองหนองหานล่มของท้าวผาแดงนะไอ
ตอนเดียวกันเมืองตรงนั้นละหนองหานอันอุดรเป็นเมืองน้องอันนี้เป็นเมืองพี่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับ
อันนั้นมัน22,500 ไร่บัวแดงอันนี้มัน77,016 ไร่
โอ้แสดงว่าของสกลนครนี่ใหญ่กว่านะครับเนาะ
อันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศ
อันดับสองของประเทศโอ้เป็นแม่น้ำน้ำจืดเนาะที่อันดับ
บึงบรเพชรมันคุมสองจังหวัดมันเลยแสนกว่าไร่
ครับครับครับ
อันนี้มันแค่จังหวัดสกลและเอาสองอำเภอ
โอ้
อำเภอทางนู้นเป็นอำเภอโพนแก้วทางนี้อำเภอเมือง
ครับโอ้ เป็นเพิ่นบ่ให้พระให้หยังเข้ามา
แต่ก่อนนี่มีพระมาประจำอยู่นี่แหละประมาณ 2-3 รูปวันนี้ช่วงหลังๆธรรมกายเขามาอยู่ที่ประมาณ3
อ๋อ
รูป
อ๋อครับ
วันนี้เขาก็เลยอยากมาออกโฉนดเพราะว่าเป็นวัดเก่าเขาจะบูรณะใหม่
โอ้
มันก็เลยมีเรื่องมีราวกันช่วงพ.ศ.
ได้ยินข่าวอยู่ ครับผม
2555วันนี้พระจะออกโฉนดวันนี้คนสกลเขาเลยไม่ให้ออกโฉนดเขาก็เลยต่อต้านธรรมกายเขาเลยขอดอนสวรรค์คืนแต่ธรรมกายเขาอยู่ประมาณออกพรรษาแล้วมันก็ขนของกลับ
เพราะว่า โอ
เทศบาลก็เลย้ห้ามพระมาประจำ
เพราะว่าหลีกเลี่ยงปัญหาที่คนอยากจะมาครอบครองเนาะ
แม่นครับ
หน่วยงานของเกี่ยวกับทางศาสนาวัดต่างๆที่เพิ่นพอมีทุนทรัพย์อยากจะมาอาศัยจุดนี้ก็เลยเอาออกไปซะก่อนเพราะว่ามันขึ้นทะเบียนเป็นได้ยินข่าวว่าขึ้นทะเบียนเป็น
แม่น แม่น เข้าไป
วัดร้างในนี่เนาะพื้นที่นี่
แม่นเป็นที่วัดเก่า
เป็นวัดเก่า
พอดีเขาละอ้างว่าเป็นวัดเก่าอยากบูรณะใหม่เขาเลยอยากออกโฉนด
อืมอ่ะเอออ่ะ อ๋อ
ธรรมกายอยากออกโฉนด
อ๋อ
อีก15 มื้อเพื่อว่าจะออกโฉนดแล้วล่ะว่าจะออกได้แล้วผู้ว่าเซ็นให้แล้วล่ะวันนี้กรมที่ดินก็จะเซ็นให้อีก15มื้อแต่คนสกลเขาไม่ให้ออก
ไท อ๋อ
มันก็เลยมีเรื่องมีราวกันช่วงพ.
อื
ศ. 2555นั่นแหละ
มครับครับเพราะว่าถ้ามันเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งแล้วมันเงินเนาะอาจจะ บ่เป็นส่วนตัวของบ่เป็นสมบัติของส่วนตัวของพี่น้องชาวสกลไว้ง่ายเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยย้ายมันเป็นไปทางอื่น อ๋อแสดงนี่นะครับเราก็ได้ยินข่าวมาอยู่
แต่พื้นที่วัดนี่ประมาณ15 ไร่เนี่ยเขาใช้วัดศรีสุมัง วัดศรีสุมังดูแลถ้าพระจะมาอยู่ต้องไปขอเจ้าวาดวัดศรีสุมังหรือวัดธาตุก็ได้หลวงพ่อตึ้ม
อ๋อ อ๋อ ครับครับ อืมโอ้
สมัยก่อนนะ
หลวงปู่ตึม
แน่น
อันนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราอยากจะมาพักแรมพักอย่างกลางคืนนี่ได้บ่ประชาชนนี่
ไม่ได้ครับไม่ได้บ่ได้
บ่ได้กลางคืนนะ
บ่ได้ เทศบาลเขาห้ามแล้ว
อืม อ๋อ
มันควรเป็นอันตรายครับ
ครับ
บางคนมา 3-4 คนมาดังไฟแบบนี้นะมาต้มน้ำร้อนน้ำเฮือนไฟไหม้ป่าไหม้ไว้นี่แหละมันก็เลยเกิดเป็นอันตรายขึ้นมามันเลยยากื
อ๋อเออ แม่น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 อ มครับผมนี่คือเหตุผลเนาะ
ครับผมเทศบาลก็เลยตัดปัญหาไป
เราก็เลย ครับผม
ไม่มานอนค้างคืนคนเรือก็เป็นโทษนะครับเว้ย
ครับ โอ
คน้เรือพามากก็เป็นโทษได้ถ้าเกิดก็เป็นอย่างมาก
อ่าครับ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 
ก็เลยเทศบาลเขาก็เลยห้ามเลย
โอเคครับ
ก็ดีขึ้นกัน
ให้อยู่ในกฎระเบียบดีแล้วครับเนาะมันจะได้
ครับผมแต่ก่อน ให้นอนนี่3 คืน
คงคู่ครับ
ทีนี้พอได้แล้ว
พี่น้องชาวจังหวัดสกลอันนี้เราก็ได้ยินข่าวมา นักท่องเที่ยวเราเดินทางมาไกลก็สงสัยเมื่อยแล้วล่ะ
มาก็เลยไม่มีพระ เป็นวัดเก่า
เมื่อยกับเมื่อบ่ได้นะครับถ้าเราบ่พาเมื่อเพราะว่าอยู่ที่สี่คนมื้อนี้ โอเคครับนี่คือประวัติคร่าวๆของ ไตเรือว่าพื้นที่ของ
ก็
หนองหานนี่กว้างอะไรครับอันดับ2ของประเทศนะครับทุกคน
คนน้องหานี่แหละปูนเพี้ยนไปเลย
ครับผมอันนี้คือ ต้นตะเคียนคู่นะครับ สองต้นนี่ก็มีชื่อนะครับเนาะเป็นแม่ย่าตะเคียนทองศรีวิลาไลกับแม่ย่าตะเคียนทองศรีวิลานีนะครับโอ้เป็นสองไอ้น้องบ่เนาะ
ครับสองไอ้น้อง
สองไอ้น้องเป็นเพื่อ
มีสองต้นใหญ่นี่แหละครับนอกนั้นก็เป็นต้นยางใหญ่
ครับผมเฮาได้ข้ามมาฮอดเกาะนี้เฮาก็สิได้ขอพรขออย่างเจ้าแม่สก้อนมื้อนี้ครับวันที่16เด้อครับเด้ออาจสิมันมานเนาะ
4 โมงครึ่งแล้วจะไม่ได้
แล้วแต่ดวงวาสนานะครับทุกคน
เลยก็เห็นลมพัดเทินว่า
โอ้นี่ครับเลขเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
บ่มีหยังมาหมักให้เพิ่นเนาะ
สำหรับผู้ที่มากราบไหว้บูชานะครับ กะเพิ่นกะได้โชคได้ลาภ เพิ่นก็มาถวายเฮือนทรงไทย โอ้ นี่เนาะ โอ้ เส้นทาง สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกขอมาถ่ายทำ เพื่อประกอบคลิปให้พี่น้องชาวโลกได้รู้เนาะ ว่าเกาะดอนสวรรค์เฮาซุมื้อนี้เป็นจังใดนะครับ ออกสู่สายตาโลกภายนอกทางโซเชียลเด้อ อันนี้คือเฮือนทรงไทยเก่าของเจ้าแม่เนาะ ที่เขาเจ้าว่ามันผุมันพังแล้วกะเพิ่นก็มาถวายหลังใหม่ให้นะครับทุกคน ก็ตั้งอยู่นี่เนาะ เพิ่นว่าสิเอาหลังใหญ่กะเพิ่นก็บ่ให้ได้ เพิ่นสิเอาหลังพอประมาณเนาะครับทุกคน บ่ให้เอาหลังใหญ่หลังหยังเข้ามา
อันนี้แหละบ้านทรงไทยเก่าเพิ่นล่ะ
ครับ โอเคครับ ไป เฮากะสิได้เริ่มเดินทางออกครับทุกคน เส้นทางดอนสวรรค์นะครับ ถ้าเฮาสิไปตามทางที่เพิ่นให้เลาะชมบรรยากาศกะไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเฮากะสิบ่ได้ไปดอก เพราะว่าเฮาสิเอาบริเวณที่สำคัญสำคัญใจกลางของเกาะให้พี่น้องเฮาชมนะครับ เจ้าผู้เดียวดูแลในเกาะนี่เนาะ หรือว่ามีคนเปลี่ยนอยู่บ่
บ่ ก็แฟนค่ะ เพิ่นบ่ได้มา บ่สบาย
สมพอเราจังได้ฮู้ประวัติมาอย่างดีเนาะ ให้นักท่องเที่ยวฟัง บางทีบางคนก็ฟังมาก็บ่คือกันนะครับทุกคน แต่ส่วนมากไตเรือเขาเจ้าเป็นคนในพื้นที่ เขาเจ้ามาเรื่อยๆก็สิฮู้นะครับ ส่วนประวัตินะครับเนาะ ทุกคนที่ยังบ่เคยฮู้บ่เคยมาก็ให้เสิร์ชหาเบิ่งตาม Google นะครับเนาะ ตำนานท้าวผาแดงนางไอ่นะครับ เมืองหนองหานล่มนะครับ ครับผม ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ